บริษัทเกร๊ทเตอร์มายบาซินจำกัด ผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์เกร๊ทเตอร์ไมเซปติกมายบาซินผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพ เรียกได้ว่าเป็นการสร้างกระแสครั้งยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์น้องใหม่และการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรก ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เม็ดอมซิงค์พัทโดยทางแบรนด์ได้คว้าตัวนักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์มาเป็นตัวแทน Gen Z กับการมุ่งเน้นสื่อสารกับกลุ่มคนรุ่นใหม่กลุ่ม Generation Z ค่ะ ที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพและยังมองหาไอเทมที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ปัจจุบันผลิตภัณฑ์เม็ดอมซิงค์ของมายบาซินมีหลากหลายรสชาติ ซึ่งครองใจคนไทยทั่วประเทศมาอย่างยาวนานค่ะ ครั้งนี้เป็นการออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นการเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ของแบรนด์ครั้งสำคัญ ให้โดนใจกับกลุ่ม Generation Z มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ สอง รสชาติอย่าง เกร๊ทเตอร์ไมเซปติกมายบาซินเม็ดอมซิงค์พัทวิตามินซีและคอคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวที่ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน และเกร๊ทเตอร์ไมเซปติกมายบาซินเม็ดอมซิงค์พัทลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่น blackcurrant ที่ช่วยในเรื่องของคงสภาพปกติการมองเห็นค่ะ
ดีใจวันนี้ดีใจมากนะครับแฟนๆมาหากันเยอะมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจด้วยที่ MyBasin ให้โอกาสผมได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของผลิตภัณฑ์ในไลน์ MyBacinZincPlus ครับมีสองรสชาติครับก็มีองุ่นมะนาวแล้วก็มี blackcurrant ผมว่าถ้าคนชอบหอมๆน่าจะชอบ blackcurrant แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบรสชาติที่มันมีความติดเปรี้ยวหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าองุ่นและมะนาวอร่อยคือถ้าเอาจริงๆผมเห็นโฆษณา MybacinZinc ในโรงหนังบ่อยมากตอนเด็กๆที่เป็นโฆษณาแบบว่าที่มีเด็กเล่นบาส <laughs> แล้วเราแบบ แล้วก็นาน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 มากครับแล้วก็แต่พอมันเป็นเป็นของเราจริงๆเราก็รู้สึกว่าเออมันก็มันเขาก็ปรับให้มันเข้ากับคนรุ่นใหม่ขึ้นแล้วเราก็อยากจะเป็นตัวแทนในการแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับคนรุ่นใหม่ รู้จักรู้จักนานมากครับผมรู้สึกว่าตั้งแต่จำความได้เราก็เห็น MyBasin มาตลอดอยู่แล้วครับโอ้ดีใจดีใจครับยิ่งยิ่งพอบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกด้วยเราก็รู้สึกได้รับเกียรติอยู่แล้วครับ
แต่วันนี้คือ
การถ่ายทำโฆษณาเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
การถ่ายทำเออ
การถ่ายทำ
โอ้จริงๆถ่ายกันถ่ายกันไม่นานครับด้วยความที่ setting มันเป็นถ่ายในสตูด้วยก็ก็ง่ายๆก็เหมือนว่าแค่เซตไฟใหม่อะไรใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทำอะไรกันที่มันยากมากครับยังไงก็ฝาก MybacinZincPlus ด้วยนะครับทั้งสองรสชาติเลยทั้งอร่อยและก็หอมมีประโยชน์ต่อสุขภาพแน่นอนครับ